สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว กับคลิปอัปเดตใหญ่อย่าง From Beyond อัปเดตย่อย Taking Root เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากัน ช่วงนี้ก็เป็นปีครบรอบ 10 ปีของเกม Don't Starve ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย โดยหนึ่งในนั้นก็จะมีลดราคา 90% บน Steam เหลือราคาแค่ 24 บาท ถูกและดีมีที่ไหน มีสิ เกมนี้ยังไงเรา ด้วยเหตุนี้ทำให้ผู้เล่นพร้อมกันบน Steam ตอนนี้มีพร้อมกันถึง 100,000 คน ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดตั้งแต่เกมนี้วางจำหน่ายเลย มากสุดเป็นประวัติการณ์ นอกจากนี้ก็จะมีแจกโปสเตอร์ที่มีลายเซ็นของทีมงาน บนเว็บไซต์ของ Klei มีการแจกคะแนน Klei Point 10,000 แต้มฟรีๆ เพียงแค่กดที่ลิงก์บน Steam เลย โดย Klei Point ก็จะไว้แลกซื้อ skin ต่างๆ ภายในเกม พวกโปสเตอร์ไอคอนอย่างนี้ก็มี ต่อมาที่กิจกรรม Twitch Drop ตามเคย คราวนี้แจก skin To the Side Club สุดท้ายทีมงานก็ spoil ปริศนา patch ต่อไป เป็นภาพตัวละครใส่ hood แดง ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันตัวละครใหม่นะครับ แต่ดูไปดูมาแล้ว มันคือวิลสันสวม hood นี่หว่า และถ้าเรากลับมาอ่านข้อความดีๆ ดูเหมือนว่ามันจะมีทางเลือกให้เรา โดยถ้าเราเลือกชาลีเราก็จะได้ hood แดงเหรอ แล้วถ้าเราเลือกแว็กสตาฟล่ะ จะได้อย่างอื่นหรือไง ว้าว ทางเลือก end game เอาละครับ กลับมาที่เนื้อหาหลักของอัปเดตนี้ เริ่มมาที่คลิปวิดีโอ แว็กสตาฟสร้างประตูเสร็จแล้ว แต่ดูเหมือนว่าแว็กสตาฟคนนี้จะไม่ใช่แว็กสตาฟภาพแตกๆ แต่เป็นแว็กสตาฟแบบ 4K อันนี้คืออะไรครับแว็กสตาฟโหลดข้อมูลเสร็จแล้วเหรอ หรือแว็กสตาฟตัวจริงมาที่โลกนี้แล้ว <gasps> ไม่รู้ครับ ไม่รู้ไม่รู้ หลังจากสร้างประตูเสร็จก็เกิดประตูมิติขึ้นมา โดยประตูมิตินี้ไม่ได้เกิดที่ประตู แต่ไปเกิดที่อื่นแทน ประตูมิติเริ่มขยายตัวจนของอีกฟากหนึ่งเริ่มออกมาเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันเหล่าแก๊งผู้เอาชีวิตรอดก็ออกมาสำรวจรอบๆประตูมิติด้วยเช่นกัน วิกฟริดพบสิ่งมีชีวิตปริศนา ดูเหมือนว่ามันจะไร้เดียงสา แต่เมื่อวิกฟริดหันหลัง มันก็จะเข้ามาทำร้าย ผมบอกแล้ว สิ่งมีชีวิตในเกมนี้มันจ้องจะฆ่าเรา ขณะเดียวกันทางด้านใต้ดิน ชาลีได้มาที่แท่น Ancient Gateway รอบที่ 20 แต่คราวนี้ชาลีมาบูรณะอ่านแบบแปลน Ancient Gateway ที่ถูก redesign ใหม่ โดยอันซ้ายคือภาพเก่านะครับ อันทางขวาก็คืออันใหม่ แต่ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน ชาลีเริ่มดำเนินการ เปลี่ยนหิน Dreadstone ให้กลายเป็นชิ้นส่วนต่างๆ และเริ่มประกอบขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ตอนนี้ก็คือ ข้างบนเปิดประตูมิติ ตัวอะไรก็ไม่รู้ออกมา ข้างล่างก็เปิดประตูที่เคยทำให้เมืองล่มสลาย แน่นอนครับว่าเหตุการณ์หลังจากนี้ ชิบหายวายวอดกันหมด ซึ่งดูเหมือนว่าอัปเดตคราวนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คุณคิดดูนะครับว่าอัปเดต 10 ปีเนี่ย มันจะมีเนื้อหาแค่นี้เองเหรอ ไม่ ทางด้านเนื้อเรื่องภายในเกม เมื่อเหล่าผู้เอาชีวิตรอดกดสำรวจ Rift หรือรอยแตก พวกเขาก็จะพูดคล้ายๆเดิมว่ามันมีแต่ของออกมา แต่ไม่สามารถเข้าไปได้ แต่บางคนก็พูดอย่างมีปริศนา มีนัยสำคัญ โดยคำพูดที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือคำพูดของแม็กเวลเมื่อกดสำรวจ Pure Brilliance ฉันสงสัยว่าถ้าเธอรู้สิ่งนี้ จากคำพูดแม็กเวลดูเหมือนว่าชาลีจะไม่รู้เรื่องของแว็กสตาฟดังนั้นแผนการของแว็กสตาฟก็อาจจะสำเร็จก็ได้ แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเป้าหมายของแว็กสตาฟหรือแม้กระทั่งของชาลีคืออะไร ซึ่งนั่นก็ทำให้มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่ทำให้เราตัดสินใจว่าจะอยู่ฝ่ายใครดี มีแต่ความไม่รู้ ไม่ชัดเจนยังไงล่ะ ทางด้าน gameplay จะมีการเพิ่ม Rift หรือรอยแตกเข้ามาในเกม โดยมันจะเหมือน biome ใหม่ชั่วคราว มาสักพักแล้วก็หายไปแล้วก็มาใหม่ และหุ่นรอง damage เริ่มมาที่หุ่นรอง damage ก่อนนะครับ มันจะมี 3 ตัว Punching Bag หุ่นรอง damage ธรรมดา Bright Boxer หุ่นรอง damage monster ประเภทพระจันทร์ และ Shadow Boxer หุ่นรอง damage ประเภท monster เงา โดยพวกหุ่นรอง damage จะอยู่ในหมวด Structure ตัวหุ่นสามารถสวมเกราะป้องกันได้ เราสามารถใช้ดาบค้างคาวฟื้นเลือดจากการตีหุ่นได้ ไม่ต้องไปรังแกเชสเตอร์อีกแล้ว ต่อมาที่รอยแยก Rift โดยรอยแยกนี้จะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อเราฆ่าบอส Celestial Champion ได้ ซึ่งการจะฆ่าบอส Celestial Champion ได้เนี่ยก็ยากแหละ แต่วิธีเรียกยากกว่า วิธีเรียกนี่ยาวยาวยาวแท่งตรงได้เคี้ยวนุ่มๆเลย ซึ่งสำหรับคนที่จะไปฆ่าบอสตัวนี้ เราทำคลิปไว้ให้แล้ว สามารถคลิกที่มุมบนขวาได้เลยครับ ขายของเต็มที่ เพื่อเธออย่างดีตั้งใจเต็มที่ โจโจ กลับมาที่รอยแตก โดยจากการที่ผมทดลองเล่นมาเอง บางทีเนี่ยรอยแตกมันก็จะมีบ้าง มันจะเกิดบ้างไม่เกิดบ้าง ถ้าคุณอยากให้เกิดชัวร์ๆหรือเกิดอย่างแน่นอน คุณต้องไปตั้งค่าในการตั้งค่าโลก ซึ่งเราสามารถตั้งค่าทีหลังได้นะครับ ไม่ต้องห่วง เมื่อเราฆ่าบอส Celestial Champion ได้ประมาณ 4-5 วัน รอยแยกก็จะปรากฏขึ้นมา โดยจะมีแสงสีขาวๆบนจอผู้เล่น และตัวละครก็จะพูดถึงแสงขาวนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถเห็นรอยแยกจาก minimap ได้อีกด้วย โดยรอยแยกนี้จะมี 3 ระดับ ซึ่งจริงๆ แต่ละระดับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แค่พื้นที่ใหญ่ขึ้น ก้อนหินก้อนพระจันทร์มากขึ้น มีศัตรูเพิ่มขึ้น โดยรอยแยกจะหายไปประมาณ 10 วันหลังจากที่เกิด และรอยแยกจะเกิดใหม่ในอีก 10-20 วัน และแต่เราตั้งค่า พื้นที่บริเวณรอยแยกจะใช้ค่าสถิติแบบเดียวกับบนเกาะพระจันทร์ เอาละครับ เรามาเริ่มสำรวจ biome รอยแยกกันเถอะ เริ่มมาที่หินพระจันทร์อันใหม่ Riftstal หรือ Rift Crystal เมื่อเราขุดขึ้นมาจะได้ Pure Brilliance ไว้ craft ของใหม่ๆ โดยหินนี้มีความแข็งขุดยาก แต่เราสามารถใช้พลั่วธรรมดาขุดได้ แต่จะนานหน่อย ถ้าเราใช้ Pickaxe ของ craft จาก Ancient Pseudoscience ซึ่ง craft ได้ที่บริเวณใต้ดินในโซน Ruin ก็จะสามารถขุดได้ง่ายๆ หรือคุณจะใช้ดินระเบิด Winter Pain ขุดเอาก็ได้ โดยระหว่างขุดก็จะมี monster ก่อกวน ยิ่งเสร็จไวยิ่งดี ต่อมากับ monster ตัวใหม่ Grazer Grazer จะปล่อยหมอกรอบตัวที่ทำให้เราหลับ และเมื่อเราหลับมันก็จะโจมตีเรา เราสามารถโจมตีมันได้ แต่มันจะแตกตัวและฟื้นขึ้นมาใหม่พร้อมเลือดเต็ม หรือก็คือไร้ค่ามูดา ถ้าเราไม่หลับมันก็จะไม่โจมตีเรา เราสามารถทำเมนูเห็ด 4 ชนิดต้านหลับได้ แต่ไม่ต้องเสียเวลาไปทำหรอกครับ เพราะว่า Grazer เนี่ยมันเดินช้า เราสามารถเดินหนีได้อย่างง่ายๆเลย ศัตรูตัวต่อมา Deadly Brightshade หรือต้นไม้กระหายเลือด เกิดจาก Brightshade Crystal ไปสิงสู่ต้นไม้ ไม่ใช่ต้นไม้ เราต้องชัดเจน เกิดจากการไปสิงผักที่เราปลูกบนแปลง ต้นเบอร์รี่ที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ต้นกิ่งไม้ที่ถูกเก็บแล้ว โดยพวกมันจะหาต้นเบอร์รี่หรือผักที่เราปลูกที่ใกล้ที่สุด แต่ถ้าไม่มีมันก็จะหาที่ไกลขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าคุณไม่อยากตามหา ก็ไปเอาต้นเบอร์รี่มาปลูกใกล้ๆรอยแยก ปลูกบริเวณรอบนอกรอยแยกนะครับ เพราะว่าถ้าคุณปลูกใกล้ๆรอยแยก ถ้ามันขยายพื้นที่มาถึงต้นไม้จะถูกขุดออก โดยต้นเบอร์รี่ที่เรามาปลูกก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ตั้งเหี่ยวๆไว้ได้เลย แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ คืออย่าตั้งต้นเบอร์รี่ไว้ใกล้กัน เพราะมันจะเกิด 2 ตัวพร้อมกัน แล้วมันจะสู้ยาก โดยพวก Brightshade Crystal ที่ทำให้เกิด Deadly Brightshade นั้นจะเกิดจากรอยแยก โดยมันจะสุ่มเกิดทุกวัน บางวันก็มา บางวันก็ไม่มา วิธีการต่อสู้กับ Deadly Brightshade Deadly Brightshade จะ spawn เถาวัลย์ออกมาโจมตีเรา ถ้าเราโจมตีเข้าไปตรงๆที่ลำต้นมัน จะโดนหนามแทงแบบโคตรแรง โดนแทงทีละ 130 damage วิธีการสู้ก็คือ ให้เราโจมตีที่เถาวัลย์ก่อน แล้วค่อยไปโจมตีที่ลำต้น เมื่อเถาวัลย์ตายลำต้นก็จะน็อกไปชั่วครู่ เปิดโอกาสให้เราโจมตีได้ โดยมันจะมีเวลาจำกัด เมื่อต้นเริ่มสั่นถี่ๆให้เรารีบถอยออกมา และวน loop สู้ต่อไปเหมือนเดิมจนกระทั่งมันตาย หรือวิธีการสู้ที่ง่ายกว่านั้นก็คือใช้อาวุธตีไกลสู้ก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย เมื่อต้นไม้กระหายเลือดตาย มันจะ drop Brightshade Husk ไว้ craft ของ craft ใหม่ต่อไป ต่อมาที่ของ craft ใหม่ แท่น craft ที่เอาไว้ craft ของ craft ใหม่อีกทีหนึ่ง Brightsmith โรงหลอมแสงสว่าง Brightsmith craft ได้จากลูกแก้วพระจันทร์ หรือแท่น Celestial ทั้ง 3 อัน เมื่อเรา craft มาได้จะต้องกดวางอีกทีหนึ่งเอาละครับก่อนที่เราจะเริ่มที่อาวุธใหม่กัน เรามาทำความรู้จักกับระบบ damage ตัวใหม่กันดีกว่า อย่างค่าเจาะเกราะ หรือตี pure pure damage เป็นสิ่งที่เกมเพิ่งเพิ่มเข้ามา โดย damage พวกนี้จะทะลุเกราะป้องกัน โดย monster ที่สามารถตี pure ได้ ตอนนี้จะมีแค่ 2 ตัว ก็คือ Deadly Brightshade กับ Grazer ยกตัวอย่าง Deadly Brightshade จะโจมตีกายภาพ 100 และตี pure อีก 30 damage 100 สามารถลดทอนได้ด้วยเกราะป้องกัน แต่ damage 30 ไม่สามารถป้องกันได้ ซึ่งเขาปรับมาแบบนี้เริ่มเห็นนรกแล้วล่ะครับ ชุดหินอ่อนสุดเทพกัน damage ได้ 95%เจอเจาะเกราะเข้าไปขี้แตก และคุณลองคิดเล่นๆดูนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ monster แต่มันเป็นบอสล่ะ Oh my god กลับมาที่ของ craft ของเรากันดีกว่า เริ่มมาที่ Brightshade Sword หรือดาบ Brightshade ตีแรง 68 แบ่งเป็นกายภาพ 38 ตี pure 30 ดาบนี้สามารถตีแรงขึ้นได้อีกจากการสวมชุดเกราะเซตพระจันทร์ทำให้สามารถตีแรงเพิ่มขึ้นเป็น 76 หน่วย ดาบนี้ตี monster เงาแรงขึ้นอีก 10%ใช้ได้ 200 ครั้ง ต่อมาที่ชุดเกราะ Bright Shade Helm และ Bright Shade Armor มีเลือด 830 กันกายภาพ 80% กัน pure damage 10%บวกอีก 10 หน่วย เมื่อสวมใส่ครบเซตจะกัน damage pure เพิ่มเป็น 25%บวกกับ 20 หน่วย โดยเกราะป้องกันที่ป้องกัน damage pure มีอีกเกราะหนึ่งก็คือเกราะ Death Stone เกราะที่ drop จากการสู้บอส Nightmare Werepig ชุดเกราะกันกายภาพ 90%กัน pure damage อีก 5%ของ craft ต่อมา Bright Shade Staff หรือคทา Bright Shade พลังโจมตี pure 10 หน่วย สามารถกระดอนเด้งไปเด้งมาได้ 5 ครั้ง และ 7 ครั้งเมื่อสวมชุดเกราะ Bright Shade ทำ damage 2 เท่ากับ monster เงา ใช้ได้ 50 ครั้ง ของ craft ต่อมา Bright Shade Bomb หรือระเบิด Bright Shade damage pure 200 ระเบิดเป็นวงแคบเล็กๆ ซึ่งของนี้เป็นของที่ผมชอบมากที่สุดเลย ในที่สุดก็มีอาวุธตีหมูสักที ลาก่อนไอ้พวกแก๊งแมงมุม หมูเมิมแล้วก็ลิงหมาป่าด้วยผึ้งอีก ไอ้พวกที่กล่าวมา แกไม่รอดแน่ ไอ้พวกหมาหมู แต่ข้อควรระวังในการใช้ Bright Shade Bomb ก็คือ มันเป็น damage pure 200 ซึ่งถ้าโดนตัวเองไม่ว่ายังไงก็ตายครับ ของ craft ต่อไป Bright Shade Smasher ค้อนพลั่วพระจันทร์ ใช้ได้ทั้งขุดหินและทุบของ สามารถขุดหินเร็วขึ้นได้นิดหน่อยเมื่อใช้อุปกรณ์นี้ เราสามารถใช้ Bright Shade Smasher ขุดเสาของ Nightmare Werepig ให้สั่นได้ แต่ยังไงใช้ Pickaxe ก็ยัง craft ง่ายกว่าอยู่ดี Bright Shade Smasher ทำ damage 42.5 หน่วย ใช้ได้ 600 ครั้ง เมื่อขุดหินจะลดความคงทนทีละ 2 เมื่อใช้ทุบของหรือโจมตี จะลดความคงทนทีละ 1 หน่วย ของ craft สุดท้าย Bright Shade Shovel หรือพลั่วจอบ ใช้ขุดดินและพรวนดินได้ ใช้ได้ 100 ครั้ง damage น้อยมากครับ อย่าใช้ไปตีใครเลย เปลือง ก็จบแล้วนะครับสำหรับอัปเดต From Beyond อัปเดตย่อย Taking Root ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความจิบหายไววอดแน่นอน ครบรอบ 10 ปี ปูเนื้อเรื่องมาพอดีแบบ ว้าว 10 ปีแล้วเนื้อเรื่องแบบลงล็อก rework ตัวละครแบบ ยุทธศาสตร์ชาติ 10 ปีเหรอ ไม่น่าใช่ แต่รอบนี้ผมว่าน่าจะปูไปสู่เนื้อเรื่องบทสุดท้ายแล้วนะครับ แบบว่าประตูทั้งบนทั้งล่างถูกเปิดออก ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยใน spoil patch หน้า เราจะต้องเลือกว่าจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ ถ้าเป็นผู้ชมล่ะ คุณจะอยู่ฝั่งไหนครับ ชาลีหรือแว็กสตาฟสำหรับผมเนี่ย ตอนแรกๆผมก็เลือกอยู่กับชาลีนะครับ เพราะว่าเรารู้จักกับพลังเงามานานแล้ว น่าจะคุ้นเคยกว่า แต่มาคิดดูอีกทีนึง เราเห็นผลเสียของพลังเงามาแล้ว ผู้คนคลั่งกลายร่าง เมืองจิบหาย รู้อยู่แล้วว่าจุดจบมันต้องไม่ดีแน่ๆ แต่ฝั่งพระจันทร์ล่ะ เราไม่รู้อะไรเลย จะดีหรือจะร้าย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อีกฝั่งหนึ่งรู้ว่าเลว อีกฝั่งหนึ่งไม่รู้ว่าเขาดีหรือมาร้าย เลือกตั้งเหรอเนี่ย My God มันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ และช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งอีก ความบังเอิญ ความบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง ซึ่งไม่ว่าในเกมหรือชีวิตจริง ไม่ว่าเลือกยังไง โลกเปลี่ยนแน่นอน เพราะการเลือกครั้งนี้ ประเทศไทยไม่ใช่ โลกคอนสแตนจะไม่เหมือนเดิม